ค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอามามามาบัดนี้หันสิพามาเมืองอัน ความร้ายของเมขลาพี่น้อง คนอีหยังตีบทแตกคักตีบทแตกแน่พี่น้องขาเอามาเมืองเอามาเมืองมาเมืองน้ำกันพี่น้องมาเมืองน้ำกัน
อ๋อ น่าล่ะ จะคอยบริจาคที่มารยาทที่ดีเขาใส่กันนะ แล้วเธอเป็นใครกัน จะมาเดินเพ่นผ่านในบ้านพ่อของฉันนะฮะ ฉันสิบอกให้ฮู้คุณนายไหมคือตัวฉัน คุณนายไหม พ่อของเธอนี่หัวพันเอาซื้อฉันเข้าในบ้าน
เลิศ
ฉันนี่เป็นคนสร้างกิจการอีกหลายอย่าง พ่อของเธอมอบให้ฉันทุกทุกๆด้าน ทั้งบ้านก็ซื้อฉัน
เอ้
มิฉะนั้นเธออย่าบังให้ลงเสีย
ย เออ
ที่ฉันยอมเป็นเมียพ่อของเธอมีเงินล้าน
มา reaction ให้ลูกสาวแม่
เธออย่ามาขานเดี๋ยวฉันสิจัดการ อีกจะตั้งก็บ่ว่า ลูกผู้ดีบ่มีค่ากิริยาซื่อบื้อ
อื
ออกซื่อแต่
ม ตีบทแตก
ผู้สา
เลิศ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 กองเชียร์เห็นบ่
ให้สู้
อ้าย ลูกสาวจะถึกโต๊ะ
ฉัน อย่าพูดอย่างนี้กับมาดามเมฆลานะจ๊ะ
เออมา
มาดามอยู่ไสค่ะคุณมาดาม
มาดัง
มาดาม ป้าติโท นี่บอกก็ที่มีความรู้เรียนสูงจนคนสาวกิริยาบาใบเที่ยวใส่แต่กับห้างเชื่อ
นั่นเอออันเดียวอีกเรื่องหนึ่งลูกสาว
แม่เธอเดี๋ยวจะจัดการเอง
เออ
หยุด อย่ามาแตะต้องหลานของเราเด็ดขาด
เออ
ทำอินจัดการในแม่ลูกผู้นี้ไรเหลือเกินที่จะโตในไรลูก
อิงฟ้า อิงฟ้าลูกของพ่อแง่ง่ายที่ลูก
ทัพชนะชัยก็เล่นดีเล่นดีกับแต้วอะยังไง
พ่อก็อยู่ไกล
อิงฟ้าเมื่อวานตั้งแต่เมื่อใดลูกคือพอโทรศัพท์มาบอกว่าพ่อจะได้บักเตบไปรับหนูที่สนามบินนี่อิงฟ้า
อิงฟ้าก็อยากกลับมาสถายากับพ่อนี่แหละจ้ะพ่อ
แม่ดีใจว่าได้หลานกลับมานะนะ อ้าว ว่าแต่พวกเจ้าน่ะเป็นยังจะมารุมทำลายลูกสาวของเราฮะ
คุณพี่ค่ะคุณพี่คุณพี่ คุณพี่คะ
เออ
แม่ขลาน่ะตั้งใจสิไปต้อนรับทักทายถามสู่ลูกดีๆแต่มาตอบโต้ด้วยกิริยาแบบนี้มันบ่งามนะคะคุณพี่แม่นบ่ค่ะคุณแม่
เออ เออ อุ้ย
มันแมนอยู่ดีเมขลา
แต่สร้างเพลงเด็กวิทลาดี
แม่ละค่ะบ่งามค่ะมึงไม่บ่
เออเออ
แมนอยู่สนิกา
อ้าคุณชาย สลิกานี้นำเพชรแท่นนี่เป็นพยานนะคะสี่คนค่ะ แล้วเบื้องหลักฐานนะคะ10 นิ้วลานฟาดเลยค่ะ
แม่นอยู่บ่แม่แม่นบอก
เออ
แม่นค่ะ และสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณชายดูสิคะตอบจะมาป่าโผล่ลกปุ๊กเลยค่ะ
โอ้ยมันโตตะเก้าดอก
<laughs>
อีซีดี
ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับ
เออ
ยังวิ
เสียงสองคนนี่ฝนหายเลยครับ
เมขลาใจเย็นๆเดี๋ยวพี่วินจัดการให้เมขลาใจเย็นๆนะ
มาเพื่ออะไร
โอ้ยเมียกับตายานตาแดงจึงคือ เป็นเป้า เป็นบอลึงไว้เหรียญกันอีเนี่ย
เออเออทำอะไร
พี่นะ
จ๋า
เมื่อน่ะโตดีแล้วเห็นคนตีกันไม่ได้จะบอกหาม
เออ
ซี่ตัวนั่นกัดคุณหนู
น่ะอีตัว
อีกป่ะ
ผู้หมาดำ
ลูกไปเอานิสัยแบบนี้มาแต่ใส่กันฮะ
น่ะ
นิสัยเก่าเราแบบนี้พ่อไม่เคยบอกไม่เคยสอนเลยนะอีกป่ะ
เออ
อ๋อ เจ้าอยากรู้เรื่องแม่ของเจ้านั่นเหรอจิ พ่อบอกให้ก็ได้แม่ของเจ้าเป็นแม่ที่บ่ดี
อืม
เป็นแม่ที่เลว พ่อจะไม่อยากให้เจ้าเอานิสัยแล้วจากแม่เจ้ามาใส่เลยละอีป้า
พ่อเป็นอย่างเขาบอกให้แม่แบบนี้ พ่อบังคับแม่ ทาสแม่จากชายคนนี้ค่ะ ความแล้วนะมันไม่ได้อยู่ที่แม่ดอกพ่อกูบ้าง
ป้าพ่ออีป้า
เออ
ลูกพี่ลูกมึงมาไปตบเขาทำไมวะเนี่ย
เออ นั่น
พ่อตบตาอีกฟ้า
อีลูกมาหลับดี
แต้วกับตีบทแตกนะแต้วก็ตีบทแตกนะเออ
อีลูกนอกคอก พ่ออุตส่าห์ส่งไปเรียนสูง
พัฒนาชัยแต้ว
ฟังให้มีความรู้ทัดเทียมบ้านเขา
เออไอ
แต่วาจาที่เจ้าใส่
นาราแนนเล่นดีค่ะบอกเลย
มันคือวาจาที่แข็งกระด้าง ไปกล้าขาแขนนั่น
ดู
กล้ามาขึ้นเสียงสั่งสอนพ่อเนี่ยฮะ พ่อผิดหวังในตัวเจ้าแล้วเกินอีกฝั่ง
เอา
อีลูกมารับดี อีลูกมารับ
เออ
พ่อบังคับจิตใจแม่ยังบ่พอ ยังมาบังคับจิตใจของอิงฟ้าอีก อิงฟ้าบ่คิดบ่ฝันเลยว่าพ่อจะเป็นคนแบบนี้ พ่อเป็นคนใจร้าย ใจร้ายที่สุด
เออ เอออ่ะ <laughs> เบิร์ อันเบิร์อัน
คุณพี่คะ
เมฆลาไปแม่
คุณพี่สนใจไหมคะมันหนาไหมคะกันเนี่ย
วิน กูเสียข้าผู้เฒ่าว่าละละวิน
ว่าไงเฮ้ย
สีหีไหนฟังความหีนั่น
มึงจะว่าเรื่องหี
ก็เป็นหยัง
กูอยาก
คุณชาย
เออ
บักคุณชาย
เออ
มาดิลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณชายเฉยๆไม่มีบาก
บอกดีๆแล้วอีหมูแม่เจ้า
ไม่ให้แหนมที่คนคิดผิด
มึงจะมาอย่างมากอ่ะ
ลูกเต้าเขากลับมาจากเมืองนอกเมืองหน้าหวังมาต่อบุญแทนคุณพ่อแม่เป็นหยังจะมาร้องไม่ร้องเมื่อกับลูกแบบนี้
เออ
คันสิเป็นลักษณะนี้หมาตัวเดียวก็บ่อยู่นำเด้อ
สั่งสอนเลยนะ
อีน้ำ บ่อยู่มึงก็ฟ้าวหนีจากเฮือนกูเลย ไป
ผู้ชายอะไร
เออ
ไปอยู่แล้ว
ไปแม่ ไปแม่
แต่ก่อนสิไปขอถามอย่างแน่
ถามอย่างอีก
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
เออ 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 อะไรแม่
ให้ว่าจังไหนพี่
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีแหนะคะ
<laughs>
แหดีนะคะ
เออ แหดีนะคะ บอกเลย
สงสัยยอมยอมกับกูหลายเนาะ
หีแห
ไป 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 บ่ต้องมาลำไรอยู่นี่ เฝ้าไป
ไปอยู่แล้ว
ไปเลย
ขอเราสองคำ
เอายังอีก
ค่ารถ
มาขอเงินกู
สิเอาไปจ้างรถเกต
รถเกตมาหยัง
ดึงรถก็ติดตุ่มแซวซ่าของมัน โอ้ ปากแค่นั้นติดตุ่ม
จะได้เงิน
ค่ะ
กูสิบอกหม่องไปเอา
อยู่ไส
มึงทักไปเลย
เออ
เอ๊ะ ภักดีแฟนเพจ มึงทักไปเลย
ว่า
เออ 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 ได้ที่เยนะ
เว้าซื่อนี่ผิดตับ
เออ
เป็นหยังผิดตับ
นอนหลับตลอดไม่จบ
เออ
น้องเบิ่งแสดงฝนตกดีปะนี่
เออ เป็นไงพี่น้อง ความร้ายกาจเลิศบอก คันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่คันมักค่ะ เออ
ติดตาม
เดี๋ยวนี้เลย เทพพันธุ์
ครับ
เจ้ารู้บ่ว่าอิงฟ้าสิไปไสนะฮะ
เห็นคุณลุงบอกว่าสิไปพระธาตุเชิงชุมครับ โอ้ย พระธาตุพนม พระธาตุพนมต้องผ่านพระธาตุเชิงชุมก่อน มึงเชื่อกู กูไปเป็นประจำ
เจ้าไปเฮ็ดหยัง
เมียกูอยู่นั่น
เอา เมียอยู่นครพนม
เออ
อีกาฬสินธุ์นี่
กาฬสินธุ์นอนหลับแล้ว มึงอย่าพูด
แต่ท็อปธนาชัยน่ารักนะ
ออกติดตามหาอิงฟ้ากลับมาให้ได้ ถ้าติดตามกลับมาบ่ได้ จะกลับไปคุยหน้าเด็ดขาด เข้าใจบ่
เออ
เอา เดี๋ยว
อ่ะ คันมักกดไลค์กดแชร์แน่พี่น้องค่ะ กดติดตามด้วยนะ ด้วยคันมักเด้อ ที่มารีแอคชั่นให้มึงบ่อยๆ
ขอพ่อบ้านผิดว่ามาเกิดตี 5 ว่าซั่นเถาะ
ย่านพี่น้องบ่ได้ม่วนติ เอาเลยสั่นมาอาจารย์สูงไป